ถ้าพูดถึงรังนกเราย่อมนึกถึงอาหารชั้นยอดที่เฉพาะจักรพรรดิหรือราชวงศ์ชั้นสูงของจีนเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ได้ทาน ตามประวัติศาสตร์มีการระบุว่าชาวจีนได้ขุดค้นพบเครื่องเคลือบดินเผา และพลั่วเก็บรังนกตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังทำให้คาดเดาได้ว่าการค้ารังนกอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ คือตั้งแต่ปีคริสตศักราช หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด แต่ถ้าพูดถึงคนจีนคนแรกที่ได้ลิ้มรสรังนก ว่ากันว่าคือนักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ เจิ้งเหอ หรือพลเรือเอกเฉิงโฮ ในสมัยราชวงศ์หมิง ที่เดินทางผ่านคาบสมุทรมาลายู และได้ชิมรังนกและเกิดความประทับใจ จึงนำกลับไปถวายองค์จักรพรรดิในตำรับยาของแพทย์จีน ระบุคุณสมบัติของรังนกไว้ว่า มีสรรพคุณบำรุงกำลังช่วยฟื้นฟูจากอาการเจ็บป่วยทำให้ปอดชุ่มชื้นขับเสมหะ และบรรเทาอาการไอได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวพรรณดูดี และชะลอความแก่ชราลงด้วยและวันนี้มาดามมีคอลลาเจนรังนกสีทอง เจ้าแรกเจ้าเดียวในไทย คอลลาเจนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากญี่ปุ่นมาแนะนำให้เพื่อนๆกันค่ะ ดาราเบิร์ดเนสคอลลาเจนช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทั่วร่างกาย ที่สำคัญคือรวมคอลลาเจน สี่ ชนิดไว้ในกระปุกเดียว ทั้ง fish คอลลาเจน ไดเปปไทด์ ไตรเปปไทด์ เปปไทด์ และเบิร์ดเนส undenature คอลลาเจน มี rice ceramide สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่น บำรุงผิวพรรณ บำรุงข้อต่อ ข้อเข่า ลดสิวฝ้ากระ บำรุงเล็บผิวผมให้แข็งแรง ทานง่ายไม่คาว ไม่ผสมสี ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่ทำให้อ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทานคู่กับอะไรก็ได้ไม่ทำให้เสียรสชาติ มาดามก็ทานเองทุกวัน แนะนำจากหัวใจจริงๆค่ะ